อร่อยอ่ะ หอมเนย ข้างในนุ่มข้างนอกกรอบ
แต่ว่าปิกนิกต้องมีดอกไม้นะคะ
ปิกนิกมีดอกไม้ น่ารักมากเลยชอบใจเต้นแรงเพราะกาแฟหรือกาแฟ สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ dujdow Channel นะจ๊ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไป cafe hopping บนรถกันจ้า
วันนี้เราก็จะอยู่บนรถทั้งวัน แล้วก็จะไป cafe hopping กัน
จะขี้เยี่ยวบนรถ
ขนาดนั้นเลยเกรงใจกันนิดนึง
ตดได้ปะ
มึงเคยตดแล้ว
คำถามที่ไม่น่าถามเลยเมื่อกี้วันนี้จะไปไหนบ้าง
วันนี้เราจะเริ่มจากร้านกาแฟแถวพระราม 9 53 ชื่อว่า Taste Coffee House
ซึ่งทางร้านเนี้ยที่เราจะไปเนี้ยแล้วก็คอนเทนต์เนี้ย inspiration มาจากใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นใบบัวยาง
กูว่าแล้วกูก็แบบเอ๊ะมันคุ้นๆเนาะเหมือนเพิ่งเห็นมาไม่กี่วันเอง
ใช่ ขอใช้คำว่า inspiration แล้วกันไม่ขอใช้คำว่าก๊อปเนื่องจากว่าใบเฟิร์นเนี่ยทำกับผัวแต่ทางเราเนี่ยผัวไม่อยู่ เรื่องไหมเราก็ทำกับเพื่อน เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่การก๊อปซะทีเดียว ก็มาติดตามชมกันได้ในคลิปนี้ค่ะ เย้
เอาลาเต้เย็นแก้วหนึ่งค่ะ แล้วก็อเมริกาโน่ไม่หวานเลยหนึ่งก็หวานประมาณ 70% อีกหนึ่ง
ขออนุญาตถอดแมสนะคะ
อันนี้ของเราลาเต้ไม่หวานเลย
อันนี้ของว่าอเมริกาโน่หวาน 70%
อันนี้ของเรา
อันนี้ของเราอย่างนี้เหรอ ไม่เคย อันนี้ของเราอเมริกาโน่ไม่หวาน
คาเฟ่ยุคโควิดเย้ อะไรๆก็คือเพิ่งเคยกินร้านนี้ แล้วก็รู้สึกว่าร้านเนี้ยเป็นลาเต้ที่นมค่อนข้างเยอะ แต่ว่ากาแฟเขาก็มีแบบความหอมนะแบบกินเข้าไปแล้วก็รู้สึกแบบ
ห้าละกัน
มันเป็นสัมผัสที่ดี
ถ้าใครแบบว่าอุ๊ยกูออกมอเตอร์เวย์ไปแล้วอีกนานกว่าจะได้ซื้อกาแฟอย่างเงี้ยก็แวะได้
ก็คือแวะซื้อร้านนี้ก่อน
มันก็สดชื่นดีเนาะ
ไหนสดชื่นยังไง โอ้ กูก็สดชื่นเหมือนกัน
อ่ะไหนยังไง
อ่ะลอง
กูไม่เท่าหรอ
กูไม่ <laughs> ไม่เท่ามึงดอกแพ้อะ แต่เพื่อนจะกินอีกหลายคน
เดี๋ยวเราจะมาชิม บราวนี่กันนะคะ มันหวานแต่ว่ารวมๆแล้วกินกับกาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาลก็คืออร่อย แล้วก็เป็นเม็ดอัลมอนด์ที่แบบ <laughs> ดีค่ะ ไปต่อค่ะ
ไปที่ไหนคะ
Red Diamond อันนี้เราจะไปที่สาขาโยธินพัฒนา3
มีคนหิวเกิดขึ้น
เขาเอาอันเนี้ยมายื่นให้ เขาเอาสิ่งเนี้ยมายื่นให้
นี่เป็นไงล่ะ street มาล่ะดูดิ อุ้ยดูดิคนขายรอเปล่า
เฮ้ยแต่ ให้มึงลงไป
อุ้ยขาวด้วยอ่ะ
ลงปะ
อุ้ยบาริสต้ากาแฟมันขาวเนาะ กาแฟดำแต่งงมากแสบตา
เพราะ
คนบดขาวมาก กาแฟมาแล้วนะคะ เป็นเมล็ดคั่วกลางรสบลูเบอรี่ ปกติเราไม่กินกาแฟดำนะ กินได้ หอมบลูเบอรี่จริงๆ อร่อย เฮ้ยกินได้อ่ะ ฉันกินกาแฟดำได้อ่ะ เป็นไง
อุ๊ยคือมันกินเข้าไปปุ๊บมันจะได้รู้สึกของความขมของกาแฟในขณะเดียวกันก็จะได้กลิ่นหอมของบลูเบอรี่ขึ้นมาด้วย
เอออร่อยอ่ะ หอมอ่ะ
ต้องมาซื้ออีกแน่เลย
สวัสดีค่ะ ถ้าเป็นกาแฟนมแนะนำเป็นเมนูไหนคะ
ที่นี่เขาปรึกษาได้ด้วยนะคะ ว่าจะเอาอะไรจะกินอะไรจะกินแบบไหนก็คือปรึกษาได้เลย และร้านนี้ทุกเมนูสามารถเลือกเมล็ดกาแฟได้นะคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ คล้ายๆลาเต้แต่เขาบอกว่ามันจะนัวในเรื่องของนมมากกว่า
Feel เหมือนลาเต้ครับ
อันนี้เป็นชื่อว่า Sex Bomb เฮ้ย
ชื่อดูน่าสนใจ
ชื่อ Sex Bomb แต่ว่าเป็นเมล็ดคั่วเข้มคล้ายๆกันเลยแต่แค่แบบว่าเมล็ดมีความขมกว่า
ขม
อืม
ขมแต่นัวพอรับได้พอทานได้
อ่า
ถ้าคนชอบทานกาแฟนมแล้วชอบกินกาแฟเข้มเนี่ยอาจจะชอบ
โอเค เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปก็คือเราจะปิกนิกกันบนรถ เราจะทำเหมือนว่า เราไปคาเฟ่จริงๆ ซึ่งการไปคาเฟ่เนี่ยกิจกรรมก็คืออะไร ถ่ายรูปที่ถ่ายกับ prop ต่างๆ ซึ่งเราเตรียมไว้หมดแล้วที่
แต่ว่าปิกนิกต้องมีดอกไม้นะคะ
ปิกนิกต้องมีดอกไม้ อย่างนี้อะ
เผอิญรถดิฉันมี
มีดอกไม้
เนื่องจากว่า ไหว้เจ้าที่หรือเปล่าคะ
เฮ้ย ใจเต้นแรงเพราะกาแฟหรือไฟฟ้า ตึกตึก ตึกตึกเพลง 2PM ต้องมาแล้ว ทุกคนคะร้านต่อไปนะคะ เป็นร้านที่กำลังฮิตกำลังโด่งดังมากๆเลย นั่นก็คือร้าน Bonci นั่นเอง
ตอนที่ร้านมันเปิดใหม่ๆก็คือ
ไปถึงปุ๊บ ปิดอ่ะรอบนี้เนี่ย มาทานแบบ drive thru แทนนะคะ ขั้นตอนก็คือทำได้
คือ
2 แบบก็คือจะขับรถแล้วก็ไปสั่งหน้าร้านเลยก็ได้แต่นั่นก็คือต้องลง แต่อีกวิธีหนึ่งก็คือไม่ต้องลงทักไปสั่งเขาจะออกมาวางให้หน้าร้าน มันจะมีตู้อยู่หน้าร้าน แล้วก็แค่หยิบเอาแค่นั้นเลย คือสะดวกสบายมากๆ ร้านเนี่ยมันอยู่ตรงสะพานควาย แล้วก็เราได้ทำการสั่งไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วเราก็จะไปเอา
และแล้ว
และแล้วเราก็มาถึงนะคะ ข้างหน้าร้าน Bonci มันก็จะมีตู้เนาะอย่างที่ทุกคนเห็นด้านหน้านะคะ นี่เลยน่ารักมากเลยคราวนี้ฉันต้องเป็นคนหยิบเหรอ ฉันตื่นเต้นอะ
เดี๋ยว
ลงไหมอะได้มาแล้วนะคะอันนี้เป็นครัวซองแฮมชีสจากร้าน Bonci แล้วก็มีกาแฟหรือแกฟ้า
คุณลอง
อร่อยอ่ะดีนุ่มนวลแบบกาแฟนมนุ่มนวลรสตี้แบบดีเฮ้ยอร่อยจริงอ่ะร้านเนี้ย
กล้องอยู่ เอออร่อยจริง
คนเราจะมาชิมครัวซองแฮมชีส อร่อยอ่ะหอมเนยข้างในนุ่มข้างนอกกรอบ
แล้วอยากหอมเราอะ
เสียดายไม่ได้ลงมาถ่ายรูป
ใช่
เราเลยไม่ได้เป็นเน็ตไอดอลเลย และนี่คือกิจกรรมต่อไปก็คือถ่ายรูปบนรถอีกนะ รู้หรือยัง
เลย
เพราะว่าเรามาอยู่ตรงสะพานควาย ซึ่งมันจะมีที่ถ่ายรูปชื่อว่า
สะพานควาย
Sculpture Bangkok
อืม
อยู่ตรงอารี สถานที่คือเดเดก็มันจะเป็นการถ่ายรูปตู้สติกเกอร์ แต่ความเก๋คือถ่ายบนรถ มีทั้งหมด 8 ช็อต 250 บาท
อ๋อแต่ว่าอย่าลืมจองก่อนที่ Ticket Melon นะคะ แค่แจ้งว่าจะไปวันไหน เขาก็จะมี QR code กลับมาหลังจากที่เราชำระเงิน
ซึ่งรูปภาพจะออกมาเป็นยังไงก็รอติดตามกันนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะมี QR code ให้เราสแกนนะคะ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น เรื่องราวคือเขาให้เราถ่ายฟรีด้วยนะคะ ตู้นี้เป็นตู้ใหม่ เขาให้แต่งแล้ว
ว้า
เย้
ว
น่ารักมากเลย นี่คือผลงานในวันนี้ น่ารักมากเลย แล้วก็อันเนี้ยคือของฟรีที่แบบน่ารักเรื่องราววันนี้ก็คือเป็นอะไรที่แบบว่าหาทำสำหรับใครที่เหงาที่เบื่อก็หาทำได้ กิจกรรมนี้เรามานำร่องให้แล้วแล้วก็รู้สึกว่าแบบคลายเหงาได้อยู่
วันนี้เราก็ได้ drive-thru ไป4ร้านเนาะโหวตให้ร้านไหนดีที่สุด
ใช่และคอมเมนต์เลยก็คือบองชี่
ชอบรสชาติร้านกาแฟริมฟุตบาทที่ไม่ได้ตั้งใจจะไปด้วยความบังเอิญอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบร้านนี้ที่สุดทรายให้ร้านไหนคะ
Bonci ว่าเราเป็นคนชอบกาแฟยูสุอยู่แล้วก็เลยแบบให้ที่หนึ่ง
อืม อืม เพราะว่ามันอร่อยทุกเมนูเลย
นะคะก็ในส่วนของวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก่อนไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกด
ไลค์อย่าลืมกด subscribe
กระดิ่งกิ้งกิ้งกันด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้บ๊ายบาย